สิบ ของต้องห้ามกินหลังหกโมงเย็น ถ้าไม่อยากตื่นมาตัวบวม หลายคนกำลังเริ่มประสบปัญหา ตัวตัน ตัวบวม โดยเฉพาะตอนตื่นนอน ทั้งๆทที่ความจริงแล้วก็ไม่ได้รับประทานอะไรมากมายซะหน่อย ที่จริงแล้วต้องบอกเลยว่า ตื่นมาตัวบวมกันก็เพราะว่าการกินข้าวเย็น ย้ำชัดอีกทีนะคะว่าการกินข้าวเย็น โดยเฉพาะในช่วงหลังหกโมงเย็นหรือ สิบแปดนาฬิกา คือตัวการสำคัญแถมยังมีอาหารหลากหลายประเภท ที่ตกลงถึงท้องแล้วสะสมกลายเป็นพุงน้อย พุงใหญ่ พุงไข่ พุงกะทินะคะ ทำให้ใส่ชุดไหนก็ไม่สวยค่ะ พูดมาถึงขนาดนี้แล้วหลายคนในที่นี้คงเดาออกว่า เราจะไปพูดกันถึงวันนี้คืออะไรคะ ก็คือเอฟเฟกต์ของการกินข้าวเย็นค่ะ และก็ของต้องห้ามกินในช่วงเวลาดังกล่าว ถ้างั้นไป checklist กันเลยดีกว่าค่ะว่า ถ้าต้องกินข้าวเย็นจริงๆแล้วอาหารแบบไหนที่เราควรจะหลีกเลี่ยงกันบ้างเลยนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เบียร์ การกินข้าวเย็นก็เป็นตัวการให้หน้าท้องบวมมากพออยู่แล้ว แต่ถ้ามื้อเย็นต้องมีเครื่องดื่มนะคะ อย่างเบียร์เพิ่มอรรถรสในการเมาท์มอยและการรับประทานอาหารเพิ่มเข้าไปอีก คงทำให้รูปร่างของเรายิ่งพังไปกันใหญ่ ทั้งนี้การดื่มเบียร์จะทำให้เซลล์ต่างๆที่อยู่ในร่างกายขาดน้ำ จากนั้นเจ้าเซลล์นะคะทั้งหลายก็จะพยายามเก็บกักน้ำไว้ในเซลล์ให้ได้มากที่สุด แล้วก็จะส่งผลให้ตัวบวม ยิ่งดื่มเยอะไม่ต้องสืบเลยว่าตัวจะบวมพุงจะป่องขนาดไหน ฉะนั้นถ้าไม่อยากตัวบวมนะคะ เป็นแม่ไก่กกในตอนเช้าแล้วก็มื้อเย็นไม่อ้วน ก็ต้องไม่มีเบียร์เลยนะคะ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป อาหารท็อปฮิตที่เวลาคิดอะไรไม่ออก ตอนที่จะกินข้าวเย็นอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป คือวายร้ายและต้นตอของท้องบวมเหมือนท้องแรกสาว เพราะเจ้าบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมีทั้งโซเดียมและแป้งที่สูงมาก ยิ่งเมื่อกินแล้วไร้การเคลื่อนไหว ไม่มีการขยับเนื้อขยับตัวใดๆ ตื่นขึ้นมาก็จะได้รู้แจ้งเห็นจริงว่าหน้าตัวและดูบวมไปหมด แต่อย่างไรก็ตาม ถ้าอยากกินอยากกินก็รับประทานได้ก่อนช่วงหกโมงเย็นนะคะ จากนั้นก็ไปขยับย้ายส่ายสะโพกให้ร่างกายได้เหงื่อออก และกำจัดโซเดียมที่รับประทานเข้าไป แต่ถ้าใครที่มีคติหรือกำลังท่องว่ามื้อเย็นกินอะไรไม่อ้วนก็ตัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปออกไปได้เลยค่ะ เพราะยังไงก็บวมแน่นอนค่ะ ผักที่มีแก๊สเยอะนะคะ คนที่กำลังท่องว่ามื้อเย็นกินยังไงไม่อ้วนซ้ำไปซ้ำมาทั้งวัน คงมีคำตอบหรือเพื่อนๆก็คงแนะนำมาว่า ก็กินผักแทนการกินข้าวเย็นไปสิ พร้อมแน่นอนสำหรับในระยะยาวการกินผักนะคะ สามารถทำให้น้ำหนักลงได้แน่นอน แต่ในระยะสั้นก่อนข้ามวัน ผักบางชนิดกลับมีเอฟเฟกต์ที่ทำให้ตัวบวมได้ไม่แพ้เบียร์หรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่กล่าวมา โดยเฉพาะกลุ่มผักที่มีแก๊สแยะนะคะ เช่นกะหล่ำปลี สตรอ สตอนะคะ บรอกโคลี ถั่ว ถั่วงอก หน่อไม้ฝรั่ง ชะอม ลองสังเกตได้เลยว่าเมื่อกินผักพวกนี้เข้าไปมากๆ จะรู้สึกท้องอืด เนื่องจากมีการสะสมของแก๊ส เมื่อมีแก๊สนะคะ เมื่อแก๊สนะคะไม่ได้ถูกขับออกมาคงนึกออกได้ใช่ไหมคะว่ามันจะไปสะสมอยู่ส่วนไหนของร่างกายค่ะ ขนมขบเคี้ยว บางคนมักคิดผิดไปเลยว่ามื้อเย็นที่ไม่อ้วนต้องไม่กินข้าวเย็นเลยเลือกที่จะพุ่งตรงไปซูเปอร์สโตร์นะคะ แล้วก็หยิบขนมกรุบกรับ รสชาติเค็มๆหวานๆ หรือบางคนก็เลือกที่จะกินขนมควบคู่ไปกับกิจกรรมแสนโปรด อย่างดูหนังเล่นเกมนะคะ กว่าจะรู้ตัวอีกทีก็ลิ้นชาตื่นมาหน้าบวมเป็นจานดาวเทียมไปแล้วสำหรับการห้ามทานขนมขบเคี้ยวช่วงหลังหกโมงนะ นั้นก็เพราะว่าในอาหารเหล่านี้มีทั้งเกลือและโซเดียมที่เกินปริมาณความจำเป็น เท่านั้นไม่พอขนมบางชนิดยังมีไขมันทรานส์และแป้งที่สูงเอามากๆ เอาเป็นว่าการกินพอเหมาะแล้วออกกำลังกายควบคู่กัน เท่านี้ก็ไม่ต้องกลัวตัวบวมแล้วล่ะค่ะ เนื้อแปรรูป ความเชื่อหนึ่งของทฤษฎีมื้อเย็นกินอะไรไม่อ้วนที่ถูกสะสมมานานก็คือการงดแป้งเลยทำให้สาวๆบางกลุ่มเลือกหันไปทานเนื้ออย่างเดียว และเหมารวมไปว่าเนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกแฮมเต้าหู้ปลาก็คือเนื้อสัตว์มีโปรตีนกินทดแทนแป้งได้บอกเลยค่ะว่าผิดมหันต์เพราะเนื้อสัตว์จำพวกนี้ถูกยืดอายุนะคะด้วยโซเดียมยิ่งกินก็ยิ่งบวมน้ำตามมาด้วยของแถมจากสิ่งเล็กๆที่เรียกว่าไขมันพวงไปด้วยเอาเป็นว่ามื้อเย็นที่ไม่อ้วนนั้นก็ตัดเนื้อสัตว์แปรรูปไปได้เลยเพราะอ้วนและบวมแน่ๆของหมักดองสิ่งที่ทดแทนการกินข้าวเย็นที่สาวๆนึกได้นอกจากการกินผักผลไม้ก็คือของหมักดองเพราะจะให้กินผักเปล่าๆก็คงจืดชืดหลายคนเลยเปลี่ยนมากินของหมักของดองแทนไม่ว่าจะเป็นกิมจิมะม่วงดองผักกาดดองที่กินกับข้าวต้มถั่วหมัก แต่ต้องจำไว้ว่าตั้งแต่บัดนี้เลยของจำพวกหมักดองนั้นมีโซเดียมมากกว่าอาหารปกติเกือบถึงสิบเท่า ยิ่งไปกว่านั้นยังมีสารยืดอายุที่เป็นอันตรายต่อร่างกาย มีผลต่อระบบขับถ่ายรวมถึงเป็นตัวการที่ทำให้ร่างบวมเป็นบอลลูน ส่วนเรื่องกินข้าวเย็นมื้อถัดไปใครที่คิดจะกินข้าวต้มกับผักดองแล้วก็ขอบอกว่าพักไว้ก่อนดีกว่านะคะ อาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง สาวๆหลายคนที่ไม่มีเวลาทำอาหารมักจะไปค้นหามื้อเย็นกินอะไรไม่อ้วน ก็มักจะพบโฆษณาของร้านสะดวกซื้อที่ว่าเมนูนั้นเมนูนี้แคลอรี่น้อย เหมาะกับเป็นอาหารเช้ากลางวันเย็น แต่จงรู้ไว้เลยค่ะว่าอาหารสำเร็จรูปแช่แข็ง เป็นสารเร่งความบวมของร่างกายและใบหน้าได้อันดับต้นๆ เพราะทั้งโซเดียมสารยืดอายุรวมทั้งน้ำมัน อืม ดูสิคะว่ามีครบทุกอย่างขนาดนี้ หยุดกินเป็นมื้อเย็นเถอะค่ะ ถือว่าเราขอเลยนะคะ ฟาสต์ฟู้ด จังฟู้ด ทำงานมาเหนื่อยๆ ท้องมันก็หิว ยิ่งเวลาที่ต้องกินข้าวเย็น แล้วดันไปเห็นโฆษณาที่ล่อตาล่อใจ ทั้งมันฝรั่งทอด ไก่ทอด แฮมเบอร์เกอร์ สารกระตุ้นนะคะ ต่อมหิวมันก็ยิ่งทำงาน และพร้อมที่จะโทรไปให้คนส่งอาหารมาส่งได้ทุกเมื่ออันนี้ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าอาหารฟาสต์ฟู้ดไม่ว่าจะมื้อไหนก็อ้วน เพราะมีทั้งแป้ง น้ำมัน เกลือ โซเดียม ครบทุกสิ่ง ทุกอย่างเลยค่ะ ยิ่งกว่าสิ่งใด ยิ่งถ้าทานมื้อเย็นยิ่งไม่มี activity ใดๆ ให้ร่างกายได้ขยับแล้วแล้วก็บวมตุ๋ยแน่ๆเลยล่ะค่ะ บุฟเฟ่ ถ้าจะถามว่ามื้อเย็นกินอะไรไม่อ้วนคงต้องตัดอาหารยอดฮิตอย่างบุฟเฟ่โดยเฉพาะหมูกระทะออกไปได้เลยค่ะ เพราะเป็นแหล่งรวมของพลังงาน คอเลสเตอรอล โปรตีน โซเดียม แป้ง และทุกอย่างที่จะทำให้ร่างกายบวมนะคะ เป็นหมีแพนด้าได้ การกินบุฟเฟ่คงไม่ต้องสืบว่าทำไมถึงเป็นตัวการที่ทำให้ร่างกายนะคะ ดูบวม เพราะนอกจากโซเดียมที่เยอะแล้ว การกินแบบไม่จำกัดก็เป็นตัวการสำคัญเพราะทำให้ร่างกายย่อยไม่ทันตื่นมายังไงก็ท้องบวม เอาเป็นว่าไม่ขอห้ามกินเพราะเป็นสิ่งที่ทุกคนชอบ แต่แนะนำว่านานๆกินที กินเท่าที่จำเป็นก็พอเลยนะคะ น้ำอัดลม ด้วยรสชาติอันหวานชื่นใจและความซาบซ่านะคะ หลายคนเลยหลงไหลไปกับเจ้าน้ำสีแฟนซีกันแบบหยุดไม่ได้ ยิ่งเดี๋ยวนี้มีน้ำอัดลมผสม น้ำตาลเทียมรวมทั้งหวานสุแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลายคนก็เลยอัดตอนเวลากินข้าวเย็นกันแบบเต็มสตรีม แต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าแม้จะมีรสหวานจากน้ำตาลเทียม แต่ยังไงน้ำอัดลมก็ยังอุดมไปด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เป็นจำนวนมาก ยิ่งดื่มมากก็ยิ่งเหมือนอัดก๊าซ และเมื่อก๊าซเข้าไปอยู่ในท้องก็ทำให้ระบบการย่อยแปรปรวน พูดมาขนาดนี้แล้วนะคะ คงเข้าใจดีว่าเวลาที่ในท้องเต็มไปด้วยก๊าซมันน่าทรมานแค่ไหน ยังไงก็ดื่มน้ำเปล่าดีกว่านะคะ ดีที่สุดเลยค่ะ ไม่กังวลว่าท้องบวม แถมดีต่อสุขภาพแทบทุกส่วนอีกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ยังไงก็เวลาทานก็อร่อยนะ อร่อยลิ้นมากเลยอะ แต่ก็ต้องนึกดูนะ ถ้าใครอยากกินก็สำหรับพี่เล็กนี่กินก่อน สี่โมงเย็นนะคะ ดีที่สุดเลย สี่โมงเย็นแล้วก็ ก็ไม่ควรจะทานนะ ยังไม่ต้องนับถึง หกโมงนะคะ แต่บางคนแบบไม่ได้จริงๆก็เอาหลัง ห้าโมงเย็นแล้วกัน อยากกินเลย ดีที่สุดเลยค่ะ แต่ถ้าอดไม่ได้ บางคนบอกโอ้โหทำงานมากว่าจะเลิกงานกว่าจะเดินทางกลับมาบ้านอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งช่วงนี้นะคะ ก็หลัง หกโมงเย็นกินก่อน หกโมงเย็นก็ได้ค่ะ แล้วอาหารที่อยากกินก็กินสักอาทิตย์ละครั้งก็ยังดี อยากกินติดต่อกันทุกๆวันอย่างเงี้ยไม่ได้นะคะ ลองเลือกดูเลยค่ะ นะคะ โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกันคลิปหน้าค่ะ
กดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ให้พี่เล็กด้วยนะคะ มีคำถามก็ฝากไว้ที่ comment ด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาที่ LINE แอดของพี่เล็กนะคะ อยู่ด้านนี้ค่ะ แอท เอส พี แปดแปดแปด นะคะ หรือไม่ก็เข้ามา คิว อาร์ Code ของพี่เล็กนะคะ เอาสแกนได้เลย สำหรับคลิปนี้โอเคค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ